สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวของที่ซื้อมาจากเปิดทายนะคะเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนค่ะ ซึ่งกีฬาแชร์บอลนะคะ ไม่ทราบว่ามันเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมๆกันเลยค่ะเดี๋ยวไปแกะกันเลยนะคะ ไปเลย ค่ะนี้นะคะเราก็แกะออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ มันก็จะคล้ายๆสลามนะคะ อะไรอะทำไมมันติดมืออะ เฮ้ยมันติดมือนะคะเดี๋ยวเรามาดูตอนที่เอาไว้ที่มือเลยดีกว่า ไปเลย ตอนนี้ก็เอามันมาไว้ที่มือเรียบร้อยแล้วนะคะ มันคล้ายๆ มันเหมือนกาวอะที่มัน แผ่บางๆ ว้ายติด มันอยากให้ทุกคนเข้าใจถึงความรู้สึกเวลาเล่น เดี๋ยวปรับกล้องใหม่ดีกว่า ค่ะ โอเคเนาะ มันก็ความรู้สึกก็คล้ายๆสลามนะคะ เป็นไข่แดงอยู่ข้างในค่ะนี้ นะคะ ก็น่าเล่นมากเลยค่ะ โอ้ ค่ะ อันนี้ก็ซื้อมาจากเปิดท้ายนะคะ ก็ราคา 29 บาทนะคะเขาลดให้เหลือ 20 บาทค่ะประเดิมร้านเลยนะคะ โอ้ มันเหมือนไข่จริงเลยอะค่ะ ไข่แดงเนี่ย เปิดท้ายขนส่งนะคะที่หาดใหญ่นะคะ ก็ลองไปซื้อดูนะคะ ก็จะเป็นล็อก K5 นะคะ ลองไปซื้อดูค่ะ น่าเล่นจริงๆเลยนะคะ นี่อยากให้ทุกคนได้ถึงความรู้สึกมากเลยนะคะ ก็คือเราต้องมีเวลาอัดเหลือน้อยมาก เพราะว่าเราต้องอาบน้ำแล้วนะคะ เพราะว่านี้มัน สามทุ่มครึ่งแล้วดึกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาทำการบ้านอะไรอีกเนาะ โอเคนี้ก็ พอมองแบบนี้ก็จะเหมือนเวลาเราทำสลามนะคะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเลยดีกว่า เหมือนไหมคะ เหมือนสลามมากเลยนะ เดี๋ยวพอมองแบบเนี้ย นี่ เนี่ย สะ เหมือนมากเลย โอเค เห็นหน้าแล้ว เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำนะคะ อันนี้คือกินน้ำแดงอะปากแดง คือกลับมาจากโรงเรียนไม่มีอะไรกิน ร้านไม่เปิดเลยนะคะ ก็เลยมาหาอะไรกินคือน้ำแดง อร่อยซ่าๆเนาะ โอเค คือรู้จักแป้งโรตีใช่ปะมันเหมือนเลยอะ คือเราเคยจับแล้วนะแป้งโรตี นี่ดูจะ ดูเขาลีลาไม่ยอมแพ้ให้ฟัง คือเล่นดีอ่ะ คุ้มอ่ะ มันเหมือนกับสลามจริงๆเลยนะคะ แค่มัน ก็เราว่าน่าจะเป็นสลามแหละเนาะ นี่ดู เหมือนสลามเลย แต่ว่าทำไมมันถึงหย่อนลงก็อยู่นิ่งนะคะ อุ้ย เฮ้ย ทับมดตาย เห็นไหมอ่ะ ทับมดตาย เสียใจจัง ทับมดตาย อุ้ย ตายจริงไม่เคยฆ่าสัตว์มาก่อน โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย